ครึ่งปีลดน้ำหนัก 5 กิโล อีกครึ่งปีก็ลดอีก 5 กิโล เราได้ checkpoint แค่
โอ้
2 อันนะ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป็นวิธีการแบบที่บอกไปเมื่อกี้ มันจะเป็นการสร้างเส้นทางใหม่ให้สมองอย่างชัดเจนเลย เช่น งดของทอด 1 สัปดาห์ กินของทอดได้แค่ 3 วัน วันที่เหลือกินต้มนึ่งอะไรก็ว่ากันไป พอเป็นแบบนี้สมองก็จะเกิดความเคยชิน ก็จะเหมือนสร้างเส้นทางใหม่เนาะ ร่างกายก็จะเกิดการจดจำในการทำ routine แบบนี้ได้ง่ายขึ้น สุดท้ายมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์นั่นเอง
ถ้าตั้งแบบลดน้ำหนัก 10 กิโลอะระหว่างทางอะพลังจะค่อยๆลดลง motivation มันลง แต่พอตั้งแบบเนี้ยแรก
ด้วย
ๆ มันจะดูท้าทายเพราะมันเปลี่ยน แต่หลังๆ มันจะเริ่มง่ายขึ้น มีแนวโน้มจะสำเร็จมากขึ้น
แล้วมันตามผลง่ายกว่าด้วยนะ สมมุตินะ ตั้งเป้าหมายว่าครึ่งปีลดน้ำหนัก 5 กิโล อีกครึ่งปีก็ลดอีก 5 กิโล เราได้ checkpoint แค่
โอ้
2 อันนะ แต่ถ้าเราตั้งแบบนี้เราได้ checkpoint ทุก week เลย
มันเหมือนได้เริ่มใหม่ทุกวันด้วยซ้ำเนาะ
มันได้ reward เล็กๆในใจ
แปลว่า goal ของเรามันต้องวัดผลง่ายด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ตลอดทั้งปีนี้ป่ะครับไอดี
อนุญาตให้เราล้มได้บ้าง
โอเค ใจดีกับตัวเองมากขึ้นอีกนิดนึง
ใช
จ่ ริงๆ ก็คือ goal ลดน้ำหนักเหมือนกันนั่นแหละ แต่เป็นวิธีที่มันเหมือน
ใช่
feel good กับเราด้วยเนาะ
แล้วมันก็ถาวรกว่าด้วย มันยั่งยืนกว่า
อืม